สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะคะ แบงก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็มาไหว้พระครูเออไม่ใช่พระครูเขาเรียกว่าอะไรนะครูบาศรีวิชัยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานก็มาไหว้มาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็แวะมาไหว้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กำลังจะอ่าขึ้นเขานะคะ ไปไหว้เขาเรียกอะไรนะดอยสุเทพอ่าเดี๋ยวจะขึ้นไปดอยสุเทพนะคะ แต่ว่าต้องไหว้พระครูศรีอ่าครูบาศรีวิชัยก่อนนะคะ ก็ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ด้านหลังนะคะ มีคนมาไหว้เยอะมากเลยค่ะวันนี้
พ่อมาเองไปน่ะ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวน้องแบงมาอัปเดตต่อนะคะ ว่าขึ้นไปอ่าดอยสุเทพแล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ เดี๋ยวมาไหว้ตรงนี้ต่อนะคะพระครูครูบาศรีวิชัยนั่นเองค่ะ ก็ซึ่งเป็นเกจิที่เอ่อมีชื่อเสียงของจังหวัดอ่าของเชียงใหม่หรือว่าล้านนานั่นเองนะคะโอเคนั้นเดี๋ยวอัปเดตไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปไหว้ต่อ บ๊ายบายค่ะ